ละครชีวิตรัก บรีเอนน่า เงือกสาวพราวเสน่ห์ตอนอวสาน จากความเดิมตอนที่แล้ว บรีเอนน่าได้ลงเข้ามาในท้องทะเลลึกพร้อมกับเซซาเร ทำให้หญิงสาวได้เจอกับแม่ และแม่ของเธอยกบรีเอนน่าให้กับเซซาเร แต่แล้ววันหนึ่งหญิงสาวก็เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนขึ้น เธอจึงรีบหนีไปอาเจียน และเมื่อให้หมอมาตรวจอาการแล้ว หมอก็พบว่าหญิงสาวกำลังตั้งครรภ์ อะไรนะ เจ้าท้อง ท้องกับใคร มาดอนน่า เอ่อ กับคนรักของลูก ชื่อคมค่ะ ให้ตายเถอะ เจ้าไปสมสู่กับเงือกแล้วมีลูกงั้นหรือ แล้วลูกของเจ้าจะใช้ชีวิตอยู่ในน้ำได้อย่างไร มาดอนน่า แม่จ๋า ก็ลูกไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเงือก ลูกแต่งงานกับคมแล้ว แม่จ๋า ขอลูกกลับไปเป็นมนุษย์ได้ไหม ลูกสัญญาว่าจะกลับมาหาท่านแม่บ่อยๆ แม่กลัว แม่กลัวเหลือเกินว่าลูกจะไม่กลับมาอีก แม่จ๋า ลูกสัญญา ให้ลูกไปนะจ๊ะ แม่ขอเวลาสามวัน แล้วแม่จะมาให้คำตอบ มาท่าคิดหนัก ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี แต่ในที่สุดแล้วเพื่อความสุขของลูก และเพื่อให้หลานในท้องของบรีเอนน่ามีชีวิตรอดต่อไป นางจึงตกลง ทางด้านน้ำผึ้งเองก็เอาแต่เศร้าซึม เธอไม่รู้จะทำอย่างไร ถึงจะได้เจอกับเซซาเรอีก เคยคิดจะฆ่าตัวตายก็หลายหน แต่ก็ทำไม่ลง นี่ชื่อ ไอ้คนใจร้าย ไปตายที่ไหน ไม่ยอมโผล่หัวมาเลย ฉันมารอที่ทะเลมาเป็นวันๆแล้วนะ ด่ากันขนาดนี้ ไม่น่ามาเลยเรา นี่ทื่อ นี่ทื่อนายจริงๆด้วย ใช่ ฉันเอง ได้ยินเสียงร้องไห้แล้วก็เสียงตะโกน ทนไม่ไหว ก็เลยต้องขึ้นมา ฉันดีใจ คิดว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ฉันก็คิดถึงเธอ แต่เธอไม่สามารถไปอยู่กับฉันที่นั่นได้หรอก ไม่เป็นไร ขอแค่เราได้เจอกันบ้างก็ยังดี ข้าคิดมาทั้งคืน ตอนนี้ข้าหาทางออกสำหรับเรื่องของเราได้แล้ว ยังไงคะ ข้าอยู่ในโลกมนุษย์ในห้าชั่วโมง ข้าจะมาหาเจ้าทุกวัน แล้วค่อยกลับลงไป จริงเหรอ ในทื่อ <laughs> แค่นี้ฉันก็ดีใจมากแล้ว ข้าเอาไข่มุกมาให้ เจ้าเอาไปขาย แล้วเอาเงินมาสร้างบ้านติดทะเลซะ เราจะได้เจอกันง่ายๆ ข้าจะให้เหล่านางเงือกผลัดเปลี่ยนกันมาอยู่เป็นเพื่อน ดีใจ ฉันดีใจที่สุดเลยที่ความรักของเราสมหวังจนได้ หญิงสาวดีใจมาก แล้วเธอกับเซซาเรก็ได้อยู่ด้วยกันสมใจ ชายหนุ่มไปไปมามาระหว่างท้องทะเลลึกกับบ้านติดชายหาด ยามที่เขาไม่ได้ขึ้นมา ก็ให้สาวใช้ที่เป็นเงือกมาอยู่เป็นเพื่อนเมียรัก แม่ตัดสินใจแล้วมาดอนน่า แม่จะส่งเจ้ากลับไปให้ผู้ชายคนนั้น ท่านแม่จริงเหรอคะ แต่เจ้าต้องสัญญาว่าทุกปีในวันสิ้นปีเจ้าจะต้องมาหาแม่ที่นี่ จ้ะแม่ ลูกสัญญา ถ้าอย่างนั้นก็รอให้พ่อเจ้ากลับมาก่อน ให้เขาได้กอดลูกให้หายคิดถึงสักครั้ง ค่ะ ท่านแม่ ขอบคุณท่านแม่มาก หญิงสาวดีใจมาก แม้จะคิดถึงแม่ อยากอยู่กับแม่แค่ไหน แต่เธออยู่กับมนุษย์มานานเกินไปแล้ว นานจนคิดว่าตัวเองคงใช้ชีวิตแบบเงือกไม่ได้ ส่วนบรีเอนนาก็กลับไปอยู่กับคมตามเดิม ทำให้แจ่มจันดีใจมาก แต่เรื่องระหว่างบรีเอนนากับคม แจ่มจันไม่เห็นด้วย ลูกยังเรียนไม่จบ กลับไปเรียนให้จบแล้วค่อยแต่งงานนะ บรีเอนนา ค่ะ แม่ แต่เราแต่งงานกันแล้วนะครับคุณแม่ กาหลงกำลังท้องลูกของผม จะกลับไปเรียนได้ยังไง เรียนได้ ท้องก็เรียนได้ ไม่มีอะไรน่าอายหรอก คลอดแล้วฉันจะเลี้ยงเอง การศึกษาสำคัญที่สุด แต่ว่า อย่ามาเถียง นายโกหกฉัน ฉันยังไม่ได้ชำระความ นายเองก็ต้องกลับไปเรียน จะเรียนจบแค่นี้จะเอาอะไรมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานฉัน ฮะ แต่ผมไม่ได้เรียนหนังสือนานแล้วครับ ผมลืมไปหมดแล้ว ลืมก็ต้องไปอ่านทบทวน นายจบชั้นไหน มหกครับ ไม่ยากนี่ จบตั้งมหกแล้ว อ่านหนังสืออีกนิดหน่อยก็เข้าเรียนมหาวิทยาลัยได้ แต่ผมไม่มีเงินนี่ครับ คุณแม่ ฉันจะออกให้ก่อน นายเรียนจบแล้วค่อยเอามาคืน ครับ ครับคุณแม่ครับ คมรีบรับคำ เพราะเขาเองก็อยากจะเรียนต่อเพื่อจะได้มีงานดีๆทำ มาเลี้ยงดูลูกเมียไม่ให้ลำบาก หลังจากนั้นไม่นาน เบรียนนาก็คลอดลูกและกลับไปเรียนตามเดิม มีแจ่มจันทร์กับแม่ของคมช่วยกันเลี้ยงหลาน หญิงสาวเรียนหนังสือด้วยความตั้งใจและทำงานพิเศษ เพื่อเอารายได้มาจ่ายค่าต่างๆให้ลูกไม่ให้แม่เดือดร้อน เช่นเดียวกับคม ชายหนุ่มทำงานพิเศษหามรุ่งหามค่ำเพื่อจ่ายค่าเรียนเอง ไม่ได้หยิบยืมแม่ยาย และตอนนี้เขาก็สอบเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้ ไม่นานความตั้งใจก็สำเร็จผล คุณพ่อคุณแม่มือใหม่กลายเป็นบัณฑิตป้ายแดง ในวันที่ลูกสาวอายุสี่ขวบ ลูกสาวของทั้งคู่ชื่อปิงปิง ปิงปิง มาถ่ายรูปกับพ่อแม่เร็ว ได้ค่ะคุณแม่ ถ่ายเสร็จแล้วเราจะไปหาคุณตาคุณยายกันนะ ไปหาที่ไหนคะคุณแม่ ก็ไปหาที่ทะเลไงจ๊ะ ลืมแล้วเหรอ ว่าคุณตาคุณยายเป็นเงือก หญิงสาวหัวเราะ แล้วทุกคนในครอบครัวก็มาถ่ายรูปรับปริญญากันด้วยสีหน้าชื่นมื่น หลังจากนั้นทุกคนก็ยกโขยงกันไปที่ทะเล มาท่ากับบาเมียมาหาหลานสาวด้วยความดีใจ ส่วนฟารานั้น ถูกจับได้ว่าลักพาตัวบารอนนาหรือบรีเอนนาตั้งแต่แรกเกิด เอาไปทิ้ง จึงโดนบาเมียสั่งจำคุกในทะเลตลอดชีวิต ไม่สามารถขึ้นมาได้ ฟาราไม่โดนฆ่าตาย เพราะเห็นแก่ซาร่าที่เคยช่วยชีวิตบรีเอนนาเอาไว้ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบรีเอนนาเงือกสาวพราวเสน่ห์ตอนอวสานแล้วค่ะ น้องๆชอบกันไหมคะ คลิปหน้าพี่ตั๊กจะเอาเรื่องอะไรนั้นคอยติดตามชมนะคะ